นี่ครับ สวัสดีครับ พบกับชิดปากแปรนะครับผม เมื่อกี้นี่ออกจากร้านข้าวนะครับผม จากกรณีเมื่อเช้านี้นะครับ ผมได้สอบถามแล้วนะครับผม นะ ถามพ่อใหญ่พลแล้วนะครับผม นะ เราก็เลยต้องได้เลี้ยงข้าวข่อยครับ นี่ครับ พ่อใหญ่พลพอจะออกไปนี่นะครับ <laughs> ว่าลืมข่อยบ่ ลืมข่อยบ่ ข่อยเลยให้เลี้ยงข้าวเลย เห็นบ่ เนี่ย เมื่อกี้ได้กินข้าว เมื่อกี้แวะทานข้าวนะครับผม เห็นพ่อใหญ่พลนะครับผม เมื่อกี้แวะกินข้าว <coughs> เห็นพ่อใหญ่พลนั่งอยู่นะครับ ก็เลยให้พ่อใหญ่พลเลี้ยงข้าวซะ เจ้าอย่าจื้อบาดนี้ <laughs> แน่นอนบ่ข่อย แน่นอนบ่ เนาะ พวกเจ้า นี่รถพ่อใหญ่พลนี่ ออกจากร้านข้าวพร้อมกันเด้ครับ นี่ครับ นะ รถพ่อใหญ่พลนะ ขั้นข้างหน้า ดากยุบๆ นี่ รถคันข้างหน้าดากยุบๆ นี่แหละ รถพ่อใหญ่พล ผมก็เมื่อกี้ก็ทานข้าวกับลุงนะครับผม ก็พูดคุยสัพเพเหระด้วยกันนั่นแหละครับผม นะ พูดคุยถึงงานนะครับผม <laughs> บอกถึงงาน แกะแบบ <laughs> แกะแบบตีแบบอีหยังไปเรื่อยๆ ไปนะครับผม งานวันนี้ก็มีการทำตอม่อ D2 D3 D4 นะครับผมเนาะ นะครับ ที่ 2 ที่ 3 ถ้านับจากเศียรก็จะเป็นที่ 2 หลุมตอม่อที่ 2 ที่ 3 นะครับผม ถ้านับจากตรงส่วนท้ายไปก็ที่ 3 ที่ 4 นะครับผม เอาเป็นว่านับจากส่วนเศียรมาแล้วกันนะครับผม ก็ตอม่อที่ 2 ที่ 3 นะครับ ตอม่อนะครับ พูดถึงตอม่อนะครับ เราก็จะตีแบบนะครับ เขาโค้งเอียงประมาณนี้แหละครับผม ตีแบบเขาโค้งเอียงเรียบร้อยนะครับผม นะครับ วันนี้น่าจะไม่มีเทปูนนะครับผมนะ คิดว่าแค่งานเราก็นะ กว่าจะแกะแบบแกะอะไร กว่าจะแกะเสาแกะอะไร กว่าจะมาเข้าแบบอีกก็โน่นนะครับ บ่ายโมงนะครับ คิวปูนก็คงจะไม่ว่างนะครับผม คิวรถปูนก็คงจะไม่ว่าง การตี การทำแบบนะครับ ถมเทปูนเยอะๆนะครับ พูดถึงว่าการทำแบบเทปูนเยอะๆนี่ก็คือพูดถึงว่าเราต้องตีให้มันแข็งแรงมั่นคงนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาปูนมาลงไปในแบบแตก <laughs> เอาปูนมาลงในแบบแตกไม่ได้นะครับ เสียปูนฟรีนะ <coughs> เพราะฉะนั้นแล้วการทำตีแบบทำไมต้องใช้เวลานาน เพราะว่าเราเทปูนหนาครับ เทปูนหนา 50 เซนนะครับ แล้วก็เทปูนหนา 50 เซนนะ ก็เพื่อเชื่อมต่อกับส่วนของสรีระองค์ปู่กับตอม่อนะครับผม เป็นการเชื่อมแล้วก็เทปูนให้มันหนาๆ ให้มันแข็งแรงมั่นคงนะครับ แล้วก็จะคือเอาเหล็กออกนะครับผม เอาส่วนเหล็กเอาอะไรออกนะครับ <coughs> เหล็กที่ค้ำอยู่ ถ้าเราเทปูนเสร็จแล้ว แล้วก็แกะเหล็กออกนะครับผมเนาะ ต่อไปองค์ปู่เราก็จะได้มองเห็นองค์ปู่แบบสง่า สวยสง่าเต็มลำตัว ไม่มีอะไรมาปิดมาบังนะครับ ให้เกะกะนะครับ ครับ เมื่อกี้จะเว้าต่อเลยอันนี้พูดถึงคุยกันก็พูดถึงเรื่องงานนั่นแหละเราจะทำเพราะว่าเราอยู่นี่เราไม่ค่อยได้ใส่ใจอะไรใครหรอกครับผมเนาะ ใครจะพูดอะไรเราก็มีการพูด แชร์นะครับผมไปดูช่องนั้นมาผมก็มาพูดให้ลุงฟังผมไปดูลุงดูช่องนี้มาพูดก็คุยกันกับทุกคนนั่นแหละครับที่เราอยู่ด้วยกันแล้วก็จะคุยก็คือในช่วงที่เราทำงาน เราไม่ได้ถ่ายคลิปอย่างเงี้ยเราก็จะมีอะไรเราก็จะแชร์กันแล้วบอกว่าโอ้ไม่ต้องไปสนใจพอสุดท้ายคือเราได้คุยกันแล้วในกลุ่มของเราที่เราอยู่ตรงนี้เราได้คุยกันแล้วนะเราได้คุยกันแล้ว เราก็เลย ผลสุดท้ายตกผลึกตรงที่ อย่าไปให้ค่าอย่าไปสนใจอย่าไปเป็น คอนเทนต์ต่อเนื่องให้เขานั่นแหละครับสิ่งที่เราตกผลึกเราคุยกันนะครับอยู่นี่เขาเจ้าคุยกันนี่เขาเจ้าบ่ได้คุยผ่านโซเชียลดิเขาเจ้าคุยกันแบบ สัพเพเหระคุยกันสนุกสนานไปดีบ่ได้มีผู้ใดซีเรียสเครียดเลยดีนะครับผม นะก็ ถามก็ถามหาถามถึงป้านะป้าไม่มาเหรอปล่อยให้อยู่นั่นแหละ แกไม่มีอะไรหรอกทนไม่ได้ก็ธรรมดาแหละ <laughs> บอกถึงเมียเรานะ ลุงก็บอกมันไม่มีอะไรหรอก ก็อย่างว่าอย่างที่ผมว่าเมื่อคืนนี่แหละครับผมอย่างที่ผมบอกเมื่อคืนนะมันก็เป็นณช่วงเวลาหนึ่งคนเราเคย ในสายตาคนอื่นจะเห็นว่าป้าแตนไม่คิดอะไรมากไม่ค่อยจะออกมาพูดมาออกมาตอบโต้อะไรแบบนี้ นะ ก็มันเป็นช่วงเวลาหนึ่งของคนเราที่รู้สึกอึดอัดอัดอั้น มันก็ต้องมีถ้าเก็บไว้หลายมันก็สิระเบิดมันก็สิแตกไปเลยเพราะฉะนั้นมันก็ต้องระบายออกแน่ประมาณนั้นแหละครับผมนะแต่ว่าที่แน่ๆโอ้ใครได้มือนี่ <laughs> ที่แน่ๆเราได้เลี้ยงเขาใครได้มือนี่เห็นบ่นี่ขี่รถน้ำกลนกันมาเนี่ย นั่งกินข้าวด้วยกันเมื่อกี้ ลืมจริงไหม แก่ถ้ำทาครับ เอ้าโอ้นางรำจากกกอกก็มานะครับผมนางรำจากกกอกก็มานะ สินข้อสามเคยท่องอยู่บ่ ละอายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาไปกัน พากันมาหยังครับ ไทบ้านกกอกพากันมาหยังครับ บ่มีเวียกบ่ครับมาเล่นนะครับ โอ้ครับผม อึดเวียกข้างนอกเจ้าเนาะ โอ้โผดพ่อบอกว่าบักแตง โอ้ไทบ้านกกอกก็มา ฮะ โอ้ยถ้าอยากกินต้มน้ำไม้บ่มาไก่ปานนี้ครับ ประชาต้มน้ำไม้ ถ้าอยากกินต้มน้ำไม้บ่มาไก่ปานนี้ โอ้ แต่ละอย่าง โอ้ปู่ภูเขา โอ้อันนั้นพ่อวาอยู่ นะครับก็ นางรำจากกกอกนะครับพลมานะครับผมเนาะ ว้าย <laughs> ตื่นเบิด <laughs> อ่ะโอเคครับผมมาถึงโคกหนองนาแล้วครับผมโคกหนองนาจำปาดงนะครับผมเนาะ ก็นี่แหละครับผมนะที่หน้าลุงพลนะครับเนาะลุงพลป้าแตนนะครับผมเนาะข่อยก็ได้มาฮอดแล้วนะครับผมหลังจากที่จมนะครับเมื่อกี้ให้พ่อใหญ่พลเล่าอัน เลี้ยงเขาครับผมนะจมให้เล่าแล้วครับผม นะ เมื่อกี้จมให้ลุงพลมาเราก็เลยให้เล่าเลี้ยงเขานะครับผมตอนครับ มาฮอดแล้วนะครับผม แอบถ่ายเล่าบอกปืนเล่าพร้อมนะครับหลังจากที่เราเลี้ยงเขามา โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ